สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูทุกคนครับ อ่าเช้านี้นะครับกสิมาติดตามพฤติกรรมของงัวดำแม่นี่นะครับเนาะ อืม ที่บอกว่าเพิ่นเป็นสัตว์แปลกๆนี่แหละนะครับ อ่ามาว่านนี่ก็ได้อัดคลิปอ่าบอก บอกไปเนาะครับเนาะว่าผสมเพิ่นตั้งแต่วันที่เก้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ ก็มี เมือกไหลออกมานะครับ นี่นี่นี่ติดอยู่นี่ <laughs> อ่าอันนี้ก็นานาสิเป็นอ่า มันขับของเสียออกมาเนาะครับเนาะอืมอย่างที่บอกไปว่า หลังจากผสมแล้วประมาณสิบมื้อนะครับเนาะ มันสิมีเมือกไหลออกมาจากอวัยวะเพศงัว เนาะครับเนาะ อืม ก็บ่ต้องตกใจบ่ต้องคิดว่า งัวมันติดสัดอีกนะครับงัวมันเป็นสัดอีกนะครับเนาะ อ่า นี่ครับ มันน่าสิขับของเสียออกมาแหละ เพราะผสมไปตั้งแต่วันที่เก้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สิบห้านะครับ ผสมวันที่เก้ามกรามื้อนี้วันที่สิบห้า มกรานะครับเนาะอืม อ่า ซึ่งที่ผมบอกไปนะครับ มันก็ไปไปไปขัดขัดกันแน่นะครับเนาะ <laughs> กับ กับกับบางช่องที่เพิ่นบอกมานะครับ เพิ่นผสมไปแล้ว อ่าหลังจากสิบมื้อมันติดสัดอีกนะครับเนาะอาจจะเป็น ความเข้าใจผิดก็ได้นะครับเนาะอืมใจเย็นๆนะครับ พี่น้องผสมแล้วนะครับเนาะ อ่า ถ้างัวเฮาเป็นสัดชัดเจนจังซี่เนาะครับอ่าอาการมาเต็มนะครับ มีเมือกไหล ออกจากอวัยวะเพศนะครับ อวัยวะเพศบวมนะครับ แล้วก็งัว นะครับ อ่าบ่ค่อยกินหญ้าดอกบางบางตัวมันสิแนมหาตัวผู้อย่างเดียวเนาะครับเนาะแล้วก็งัว นะครับอ่าถ้าเฮาถ้ามันอาการมันมาจังซี่นะครับเนาะถ้าเฮาผสมมันแล้วนะครับปุ๊บนะครับอ่าหลังจากสิบมื้อนะครับ มันมีเมือกไหลออกมาจาก อวัยวะเพศนะครับเนาะอืม อันนี้ เฮาก็สันนิษฐานได้ว่า มัน ขับของเสียออกนะครับเนาะอ่า นะครับให้เฮา สังเกตอีกเทื่อนึงนะครับ หลังจาก อ่าผสมไปแล้วยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับ คือรอบหนึ่งนะครับเนาะอืม อันนั้นมันจังสิบอกเฮาได้ว่า มันติดหรือบ่ติดนะครับ แต่ว่าผ่านรอบแรกก็ ก็การันตีบ่ได้เด้อครับ <laughs> ว่าติดหรือบ่ติดนะครับเนาะผ่านรอบแรก รอบสอง อ่ารอบสองก็การันตีบ่ได้อีกครับ <laughs> ถ้ารอบสองถ้ารอบสองมัน มัน มันผ่านนี่ นะครับ ผ่านรอบหนึ่งรอบสองนะครับ ก็การันตีบ่ได้ครับว่ามันมันติดหรือบ่ติดนะครับ ถ้าเกิดรอบสามมันพอวอมาอีก <laughs> มันเป็นสัตว์พอวอมาอีกนะครับ <laughs> เราก็ต้องผสมอีกเทียหนึ่งเลยครับ <laughs> เนาะ เราก็ต้องผสมมันใหม่แหละครับถ้ามันบ่ผ่านสามรอบนะครับอืมผ่านสามรอบพุ่นแล้วครับ จังสิ การันตีได้นะครับว่าติดชัวร์แน่นอนนะครับเนาะอืม อ่าคือจังงัวแดงตัวนั้นนะครับงัวแดงตัว แม่แดงน่ะแดงน้อยน่ะ อืม อ่า ผสมเทื่อแรกนะครับเนาะ ผสมเทื่อแรกปุ๊บอ่าสิบมื้อนะครับ หลังจากผสมได้สิบมื้อมันก็มีเมือกไหลออกมานะครับมันขับของเสียออกมาแต่ว่ามันบ่ผ่านรอบแรกครับ <laughs> นะครับถ้านับไป ตั้งแต่มือผสมเลยเลยนะครับนับไปปื๊ดตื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 ดไปยี่สิบเอ็ดมื้อมันบ่ผ่าน อืมตอนแรกผสมเทียมครับอืมครั้งที่สอง ก็เลย เอาโตมาผสมอ่าผสมโตนะครับ อ่า ก็ ผ่านครับอ่าเนาะ ติดแล้วนะครับถือว่าติดแล้วนะครับเพราะว่า สามเดือนแล้วสามเดือนเดือนที่สี่ย่างแล้วนะครับกำหนดคลอดเพิ่นก็พุ่นละ กรกฎานะครับเดือนกรกฎานะครับเนาะ อืม นี่ตัวนี้ครับตัวดำนี่ เห็นไหมครับ อ่า มีเมือกครับมีเมือก เมื่อนี่ นะครับ น่าจะเป็นของเสียนะครับเนาะ แต่ว่า <laughs> ถ้าถ้าถ้าผสม อ่าผ่านแล้วเนาะผสมผ่านสามรอบแล้ว ลักษณะนี้นะครับถ้ามีเมือกไหลออกมาลักษณะนี้นะครับ ปนสีน้ำตาลแน่เนาะจักน้อยนะครับออกปนปนสีน้ำตาลแน่จักน้อยนะครับอืมนั่นคือ อ่างัวทองแน่นอนครับ เนาะ มันสิมีเมือกไหลออกมาถ้าเป็นงัวทองมันสิมีเมือกไหลออกมาจังซี่แล้วก็ อ่าปนสีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับเนาะ อ่ามันสิเป็นมิติอยู่ข้างข้างในนะนั่นล่ะ <laughs> มันสิบ่ใสเนาะครับเนาะอืมถ้าถ้าเมือกงัวทองเนาะครับเนาะ อ่า นี่ครับ เบิ่งงัวเอ่อเลี้ยงงัวเนี่ยเราก็ต้องติดตามนะครับเบิ่ง สังเกตพฤติกรรมของมันนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับทฤษฎีนะครับ เป็นแค่ไกด์ไลน์นะครับอ่าไกด์นำทางให้เฮานะครับเนาะ อืม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ